ลูกค้าสั่งเป็น ribeye แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับ chicken wing นะครับเดี๋ยวมาดู ใกล้ๆ เราย่างเป็นแบบ medium rare นะครับ มาดูความฉ่ำของเนื้อมาดูใกล้ๆ เซตหนึ่งเราก็จะเสิร์ฟกับ มะเขือเทศนะบรอกโคลีแล้วก็ เห็ด แล้วก็พริกนะครับ พริกนี่ปกติถ้ากินสดมันจะออกหวานๆเผ็ดนิดนึงแต่ผมต้องการให้มัน เพิ่มความเผ็ดผมก็เลยเอาไปย่าง หน่อยๆไม่ได้ย่างเยอะ แล้วเราก็เสิร์ฟพร้อมมันฝรั่งทอด มันฝรั่งนี่เราก็ทำเองนะ ทำวันต่อวันเลย เราไม่ได้ซื้อ สำเร็จ นี่จะเป็น chicken wing สูตรของเราที่เราหมักกันเองนะครับ ลูกค้าติดใจมากลูกค้าชอบ chicken wing นี่เราก็ทำสดนะ เป็น ทุกอย่างเราเป็น homemade style เลยครับ แล้วก็จะมีใส่มะนาวไปด้วยนะ โรยเกลือ และพริกไทยข้างบน แต่งด้วยพาสเล่หน่อย โอเคพร้อมเสิร์ฟมาดูกันมาดูใกล้ๆ ความฉ่ำครับผม